โอเคผมก็สวัสดีครับผมนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มาอยู่กันที่อัปเดตกิจกรรมวันศุกร์กันนะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มก็ฝากอะไรตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมคลิปผ่านเพจ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ในหน้าช่องครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ ก็เริ่มมาที่แลกแสงก่อนเลยแล้วกันนะครับแลกแสงนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยโอ้โหมีทั้งไวท์คิวเลมแบ็คคิวเลมมีทั้งคิวเลมนะฮะเดียก้าพาวเกียโอ้โหครบเลยเซอร์เนอาร์ตนะฮะผม ลาติออสลาติอาร์ตมาหมดเลยนะ แล้วก็ดีออกซี่เซราบีซุยคุนเอนเต้ไลโคกาดอนก็มานะครับผมเอ้ยเจ๋งอ่ะ มีแล้วก็มีจูไคด้วยนะครับเดวิลแล้วก็เฮลกาแล้วก็ในส่วนของแอปโซนะครับผมโอเคเลยนะ ตามกิจกรรมเลยเนี่ย กิจกรรมสุบเทพนะครับ10 ครั้งวันนี้ครับเป็นคิวของนี่เลยนะฮะซิวานี่นะฮะผมก็เป็นโปเกมอนสายเป็นโปเกมอนธาตุ normal นะแต่ว่าสามารถใส่CD skill ธาตุความมืดได้กลายเป็นตัวเองธาตุความมืดเลยนะฮะก็ค่อนข้างดีนะครับ skill หลากหลายดีนะ แล้วก็รางวัลใช้เพชรเนี่ยนะครับก็จะมีเหรียญแฟตนะแล้วก็กล่องประดับสีทองเนี่ยอยู่ที่45 กล่องนะ โอเค ลำดับถัดไปนะครับเราไปดูกันในส่วนของถุงรางวัลนะฮะถุงรางวัลก็จะมีอุปกรณ์อัปเกรดประดับตรงนี้นะครับ3สีเลยแล้วก็มีน้ำยานะ มีหินทักษะลัดหินรีสายฟ้าแหละแล้วก็บัตร EXP นะครับแล้วก็นี่พลังกายเหมือนเดิมนะครับผม ก็ใช้เพชรในการซื้อได้มีจำนวนจำกัดในการซื้อแต่ละครั้งด้วยนะครับตรงนี้ ต่อมานะผมก็จะเป็นวงล้อลงล้อเพชรมาแล้วนะครับผมก็หมุนวงล้อกันได้นะครับก็1ครั้งนะ จัดกันไปนะครับ500เสีย500ได้คืนเท่าไหร่จัดมา750 <laughs> ขาประจำแม่งได้750ตลอดเลยนะเหมือนแม่ง วางบั๊กไว้นะฮะโอเคกิจกรรมถัดไปเป็นเติมเงินเรื่องรางวัลนะครับก็เริ่มกันที่200เพชรนะครับรางวัล A เนี่ยจะเป็นตัวเศษเมเมทัลนะแล้วก็รางวัล B เนี่ยจะเป็นหนังสือการ์ดอน60ชิ้นนะฮะเศษชิป40ชิ้นได้ทั้ง2อย่างเลยนะแล้วแต่จะเลือกนะครับ รางวัลนะครับ ต่อมาครับเติมเงินนะครับเติม 3,500 เพชรนะรางวัล A เป็นสติกเกอร์ร่าง master ของซีการ์ดแฟร์นะครับ แล้วก็เศษชิป100แล้วก็รางวัล B เป็นสติกเกอร์นะครับไม่เป็นหนังสือการ์ดอน100นะครับ แล้วก็เศษชิป100เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ 7,000 เพชรเนี่ยนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับร่าง master ของซีการ์ดแฟร์12ชิ้น เศษชิป220นะฮะรางวัล B เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ร่าง master ของเมเมทัลครับ50แล้วก็เศษชิป220นะฮะ แล้วก็ 15,000เนี่ยนะครับจะเป็นอุปกรณ์อัปเกรดฟาร์มนะเป็นทุกถ้วยอะไรพวกนี้นะแล้วก็เศษชิป450รางวัล B จะเป็นตัวปั๊มได้แม็กของเมเมทัลนะแล้วก็เศษชิป450แล้วก็มีมงกุฎด้วยนะครับซ้ายขวานี่5อย่างละ5หมดเลยนะ ต่อมาก็จะเป็น 30,000 ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ตกแต่งฟาร์มมาเลย พวกตุ๊กตาพาวเกลอุปกรณ์รูปภาพต่างๆเนาะ โอเคนะครับ คิดว่านะครับอุปกรณ์บางอย่างตรงนี้เนี่ยสามารถเอาไปแลกในกิจกรรมปาฏิหาริย์ได้นะครับผม ต่อมากองทุนเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ร่าง master ของเพมาเดก้านะครับผม ก็ 6,210 เพชรนะ ได้เพชรคืนมา 10 แล้วได้เพชรมาคืนมา 1,000 แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยได้มา 10 นะครับผมตรงนี้ ก็เป็นสายความมืดอีกตัวหนึ่งนะฮะตรงนี้ ต่อมานะครับ reset นิสัย reset นิสัยก็เอาโปเกมอนที่นิสัยที่ยังไม่ถูกไม่ควรอ่ะ ก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนนิสัยตรงนี้ได้นะครับโปเกมอนนะครับโจมตีสายเวทเนี่ยนะครับ special attack ก็แนะนำให้เป็นโบราณนะฮะกับในส่วนขี้ขลาด ถ้าเป็นสายกายภาพเนี่ยให้เป็นยึดติดนะครับกับร่าเริงนะตรงนี้ ต่อมานะครับก็มีฟื้นฟูทรัพยากรเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาเพชรมาฟื้นฟูได้ ส่วนใหญ่ผมจะฟื้นฟูเป็นพวกพลังกายแล้วก็ EXP เพื่อเพิ่มเลเวลเนาะตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นกิจปาฏิหาริย์นะฮะกิจปาฏิหาริย์โอเคอย่างที่ผมบอกเลยว่าสติกเกอร์ร่าง master ของ ตัวสติกเกอร์เนี่ยมันก็แลกเป็นหนังสือกราดอนได้จริงๆด้วยนะฮะ แล้วก็มีตัวปั๊มได้แม็กก็แลกได้นะ 480 สติกเกอร์ master เนี่ย 240 นะ แล้วก็พวกอุปกรณ์เนี่ยนะครับจะได้ 1,000 นะ หลักๆเนี่ยที่ผมมองก็คือ เติมเงินมานะครับ เพื่อเอามาแลกหนังสือกราดอนเนาะ ต่อมานะครับก็ เทพกิจกรรมครับก็จะเป็นไพมอลเดก้ากับซีการ์ดแฟร์นะก็ยังอยู่กับเรานะครับอีกสัปดาห์หน้าอีกสัปดาห์หนึ่งนะ ก็ใช้หนังสือกราดอน 500 ในการแลกนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับจะมีนะครับ Dark Memory นะ อันนี้จะเป็นอาวุธเฉพาะนะครับของซิวานี่นะฮะ เมื่อเราสุ่มซิวานี่มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมบอกเนาะมันจะเป็นท่า normal ใช่ไหมแต่ถ้าเราใส่ Dark Memory เป็นอาวุธถือมาเนี่ยมันจะกลายเป็นท่าความมืดนั่นเองนะครับผมก็ใช้แค่110ทั่วไปเองนะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ใครที่สุ่มซิวานี่มาเนี่ยแนะนำให้มาแลก Dark Memory ด้วยนะครับผม ถัดไปนะฮะก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ เดียก้า Resonance นะครับผม เราก็จะมีร่าง master ของเดียก้าด้วยนะครับ แสดงว่าสัปดาห์นี้ก็จะมีเดียก้ามาให้สุ่มด้วยนะครับผมเราก็จะมีอาวุธเฉพาะของเดียก้านะครับที่เป็นวิญญาณหยกเพชรนะครับผมตรงนี้ ต่อมานะครับสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีเซอร์เนอาร์ตมาให้สุ่มกาชาการันตีเทพด้วยนะครับ มันก็จะมีสติกเกอร์ร่าง master ของเซอร์เนอาร์ตนะสำหรับใครที่เล่นทีม Fairy อยู่นะก็สามารถที่จะมาสุ่ม เอาเซอร์เนอาร์ตได้นะครับแล้วก็มาทำสติกเกอร์ master ด้วยสติกเกอร์ ของ master เนี่ยนะครับมันใช้เพชรด้วยนะไม่ใช่แค่หนังสือกราดอนอย่างเดียวนะครับตรงนี้ดูให้ดีนะ ถัดไปนี่ครับมาแล้วครับมิวทูเกราะนะครับกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะฮะหลังจากที่น้องๆหลายๆคนถามมาเมื่อไหร่มิวทูเกราะจะมานี่ครับกลับมาแล้วนะ ก็หลังจากที่ใครนะครับพลาดกิจกรรมแจกเทพที่เป็นมิวทูเกราะก็ มาเริ่มต้นกันใหม่ที่กิจกรรมนี้ได้นะครับ 5,000 เศษชิปนะฮะแลกมิวทูเกราะได้เลยนะครับแล้วก็หนังสือกราดอน500นะฮะแลกเป็นสติกเกอร์ร่าง master ได้เลยนะครับ ผมก็ได้ทำการแลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ อ่ะแล้วก็นี่ครับอาวุธของมันครับ Total Gem นะครับผมTotem Gem นะ อันนี้เป็นแค่ Totem Gem นะครับ ไม่ใช่ Next Gen Armor นะ ในส่วน Next Gen Armor เนี่ยประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยถึงจะโผล่มาทีนะ ค่อนข้างนานที่เป็นร่างเกาะร่างหนามเนาะ แต่ว่าให้เราแลกร่างนี้ไปก่อน เพราะว่าร่างนี้นะมันเป็น สะพานในการเปลี่ยนร่างไปเป็นร่างหนามอีกทีนึง ถ้าเราไม่ใส่อาวุธชิ้นนี้เราก็อัปเกรดไม่ได้เหมือนกัน ถูกไหมครับ ก็ใช้แค่ 100 เศษชิปกับเพชร800 เนาะ ถัดไปนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันแพงขึ้นปะ หรือว่าผมเข้าใจผิดไปเอง ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของติ๊กเกอร์ร่าง master ของใต้ดินนี่เลย อันนี้แนะนำให้ทำนะ หนังสือการ์ดอน 500 เนี่ยต้องทำนะครับ ผมบอกกันเลยว่าร่าง master ของใต้ดินแม่งโคตรเก่งนะครับผม สุดๆตัวนี้นะ แล้วก็นะครับตัวเศษชิป 10,000 เนี่ยผมเคยบอกว่าเศษโปเกมอนที่ใช้เศษชิปแลกเยอะที่สุดในเกมนี้ก็คือต้องตัวนี้เลยไคโอก้าใต้ทะเลครับ แต่ว่าถามว่าแลกมาคุ้มไหมคุ้มครับแม่งอย่างเก่งเลยนะครับ ใต้ทะเลกับใต้ดินเนี่ยนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ร่าง master ของมันด้วยนะฮะ ใช้ 500 หนังสือการ์ดอนนะครับ แล้วก็จะมีโปเกมอนทั่วๆไป 2 ตัวนะครับ ก็มีบัชโมร่างพิเศษกับ โลคอนร่างพิเศษนะครับ ใช้หนังสือการ์ดอน 200 ในการแลกเนาะ นอกจากนี้ครับหนังสือการ์ดอนก็เอามาแลกเป็นพวกคอ skill speed นะฮะ ถามว่าคุ้มไหมผมมองว่าไม่คุ้มนะ 200 หนังสือการ์ดอนผมเก็บไปทำอย่างอื่นดีกว่า ไปเปิดกล่องเอาก็ได้นะครับ speed 7% ผมก็เคยเปิดได้อยู่นะฮะ แล้วก็จะมีพวกแลกบัตร EXP แล้วก็บัตรพยายาม พวกไอเทมอัพโรตอมนะฮะพวกอัพบริเวณต่างๆนะครับ นี่รวมถึงตัวนี้เลยนะครับ กลับมาแล้วนี่ รอบนี้ผมจะซื้อแน่นอนนะครับ เพราะว่า ผมจะไปทำลาย skill พวกโฮโอพวกอะไรนะเลโคซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่เลยนะครับ CD ทำลาย skill กับ CD ล็อกนะครับผมก็สามารถใช้ทั้งนี่ครับใช้หนังสือการ์ดอนแค่5หน่วยเองเหรอเฮ้ย มันถูกลงป่าวะแต่ก่อนมัน 10 ไม่ใช่เหรอแล้วก็นี่ครับเศษชิ้นทั่วไปก็สามารถใช้ 15 กับ 20 ในการแลกได้รวมไปถึงนี่ครับอย่างที่ผมบอกครับประดับเซตนะครับที่หาง่ายที่สุดในเกมนี้ก็คือเซต Supreme นะฮะสามารถใช้หนังสือการ์ดอนเศษชิปแล้วก็เพชรแลกได้นะครับทำครบเซตไปเลยจบๆไปนะครับผม เซต Supreme เนี่ยนะครับไม่จำกัดเลเวลด้วยเริ่มที่เลเวล1ก็สามารถสวมใส่ได้ถือว่าเป็นประดับขี้โกงมากๆนะฮะแล้วได้พลังค่อนข้างดีตัวนี้ก็มาแลกได้แล้วก็มีแลกเศษชิปมีแลกไบแม็กซ์นะครับผมแล้วก็เอาฟักทองมาแลกเป็นหนังสือการ์ดอนนะ1ต่อ1 10ต่อ10 100ต่อ100 1000ต่อ1000ได้นะครับนี่อย่างที่ผมบอกครับ เศษเมเมทัลเนี่ยนะครับสามารถเอามาแลกเป็นสติกเกอร์ของ คาฟูได้นะครับไอตัวที่เป็นโปเกมอนตัวใหม่นะแล้วก็นี่ร่างแปลงครับสติกเกอร์ master ของเมเมทัลเนี่ยสามารถเอามาแปลงเป็น เอชิฟูนะครับ master ได้นะครับ ใครอยากจะเล่นตัวใหม่ก็เอาตัวไอตัวน็อตมาแลกได้นะครับ เนี่ยรวมถึงเหมือนกันเลยนะครับไดแม็กทั้งไดแม็กแลกกันอาวุธของอาวุธแลกกันได้นะครับตรงนี้ โอเคเบสเซตนะครับสัปดาห์นี้สิ่งที่น่าสนใจของผมก็คือเนี่ยประดับ Supreme นะแล้วก็ตัวทำลาย skill นะครับ2อย่างนะ อย่างที่3เนี่ยจะเป็น มิวทูเกราะนะครับผมโอเคไหมฮะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีวงล้อกิจกรรมวงล้อเพชรนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ